ให้ใช้หญ้าแฝกในการพัฒนาปรับปรุงบำรุงดิน ฟื้นฟูดินให้มีความอุดมสมบูรณ์ และแก้ปัญหาดินเสื่อมโทรม ดำเนินการขยายพันธุ์ทำให้มีกล้าหญ้าแฝกเพียงพอด้วย ที่สำคัญต้องไม่ลืมหน้าที่ของหญ้าแฝกในการอนุรักษ์ดินและน้ำและเพื่อการรักษาดิน ให้ทุกหน่วยงานและหน่วยงานราชการที่มีศักยภาพในการขยายพันธุ์ให้ความร่วมมือกับกรมพัฒนาที่ดินในการผลิตกล้าหญ้าแฝก และแจกจ่ายกลุ่มเป้าหมายที่ต้องการให้เพียงพอ เนื่องในมหามงคลสมัยที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงครองราชย์ 60 ปี และจะทรงเจริญพระชนมพรรษา 80 พรรษา ในปีพุทธศักราช 2550 ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจึงได้จัดทำโครงการปลูกหญ้าแฝกเฉลิมพระเกียรติขึ้นในพื้นที่ทั่วประเทศ เพื่อการอนุรักษ์ดินและน้ำตามพระราชดำรัสข้างต้น